สวัสดีค่ะ ร้านพูลุนยางแตกนะคะ คลิปนี้มาจัดให้ลูกค้าราคาถูกๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย มีชุดไหนนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นล้อแท้เลนโซ่ด้วยนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ยางปี ยี่สิบ หนึ่งคู่ สิบเก้า หนึ่งคู่นะคะ เป็นล้อแท้เลนโซ่เลยนะคะ ลายใบพัดนะคะ นี่นะคะ หายนี่ค่ะ เป็นล้อเลนโซ่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ หน้ากว้าง แปดจุดห้า หน้ากว้าง แปดจุดห้า หลังกว้าง เก้าจุดห้า นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นใบพัดล้อแท้งานเลนโซ่เลยนะคะ ชุดนี้ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ ยางเป็น สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็คู่หลังเป็น สองสองห้า ห้าห้า สิบเจ็ด ค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ เซตนี้ใช้ยาวๆเลยค่ะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยค่ะ แล้วก็มีล้อซิ่งขอบ สิบแปด ค่ะ ล้อซิ่งขอบ สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ มาจัดชุดถูกให้เลยนะคะ มีสีบอลยางเตี้ยนะคะสำหรับรถโหลดนะคะ หรือว่ารถตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางหน้าเป็น สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลังเป็น สองหกห้า สามห้า สิบแปด นะคะ เป็นสีบอลนะคะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลย ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ราคานี้นะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็มีสีบอลสำหรับทรงยีราฟแคระนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ชุดนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ นี่นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลหนึ่งชุดค่ะ ชุดนี้สวยๆเลยค่ะ ยางนิโตะด้วยนะคะ สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ยางนิโตะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ดอกยางนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สำหรับล้อซิ่งขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ขอบ สิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูนุนยางแตกนะคะ อยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้ เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ราคาถูกขนาดนี้แล้วนะคะ ใครอยากจะมา turn ล้อนะคะ รับ turn ล้ออีกเหมือนเดิมนะคะ turn ล้อราคาก็จะถูกลงอีกเพิ่มไม่เยอะนะคะ แล้วแต่ล้อที่ลูกค้าเอามา turn นะคะ turn ล้อเพิ่มถูกๆไปเลยค่ะนะคะ turn ล้อเพิ่มไปถูกๆเลยนะคะ เพิ่มแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้ล้อซิ่งล้อแต่งไปใช้นะคะ ส่วนใครนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจะมาดูของที่ร้านนะคะ ปักหมุดนะคะ เข้า Google พิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะ พอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนูค่ะ พูนลูนยางแตกนะคะ นี่นะคะ อันนี้สำหรับเซตแบบว่าราคาประหยัดให้ลูกค้านะคะ ส่วนใครอยากจะดูอยากจะชมชุดไหนติดตามดูคลิปหน้าได้เลยนะคะ จะมีล้อเข้าใหม่มาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ